เสียใจกับคุณปิงปองและคุณน้ำปิงด้วยนะครับที่ได้ทานเมนูโต๊ะอีและดีใจกับนักชิมท่านอื่นด้วยนะครับที่ได้ทานเมนูโต๊ะอร่อยช่วงนี้เรามาทำความรู้จักกับคุณจังกันครับว่าเขาเป็นใคร
เชฟจังครับ คุณเป็นใครมาจากไหนครับ
จังเป็นประธานบริหารบริษัทเจ้านางค่ะ
เจ้านางที่เราใช้กัน
พี่จัง I love you
แสดงว่าเราตาถึงนะว่าเขาดูเป็น feel คลินิก
เจ้านางนี่คือเรา
เจ้านางคอสเมติกค่ะ
เราทำผลิตภัณฑ์
เพื่อคนไทยแล้วก็มีขายที่ต่างประเทศด้วยค่ะ
คือน้ำปิงเคยลองใช้ตอนสงกรานต์เพื่อนบอกว่าต้องใช้แล้วหลังจากสงกรานต์ปุ๊บใช้มาตลอด
จริงว่า
จริง
มันคือใช้อะไรของเขา
มันเป็นแป้งผสมรองพื้นครับ
ผู้หญิงเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
คนตรงนั้นอะไรเป็นพรีเซนเตอร์
แสดงว่าของเขาดังนะ
ดัง
ใช่ไหม
ขึ้นป้ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมเคยได้ยินชื่อเฉยๆแต่ไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อ๋อก็คือทำมากี่ปีแล้วครับ
จังทำมาปีนี้ปีที่10แล้วค่ะ
ปีที่10ก็คือพูดแทนร้านอะไรนี่ไม่เกี่ยวเลยนะร้านเลย
ที่สองอะคือเรื่องจริง
เขาบีบค่ะเขาบีบ
เขาบีบเลยนะไม่เกี่ยวอะไรเลยนะแล้วก็อยู่
ขอนแก่น
ขอนแก่นจริงๆผลิตภัณฑ์นี้อยู่ขอนแก่นด้วย
ใช่ค่ะ
อยู่ทำไมถึงทำผลิตภัณฑ์เจ้านาง
จังทำตอนที่สมัยที่จังเรียนจังทำตอนอายุ22 ปีค่ะมีความรักอยากจะทำเครื่องสำอางก็เลยต่อยอดมาความชอบของตัวเองแล้วก็มาพัฒนาเพื่อคนไทยก็เลยใช้ชื่อว่าเจ้านางค่ะ
ส่งออกไปต่างประเทศส่งไปกี่ประเทศแล้ว
ตอนนี้จังส่งไปที่จีนค่ะแล้วก็ที่ลาวค่ะ
ตีตลาดจีนได้นี่ก็คือว่ามหาศาล
แล้วคนจีนชอบไหม
คนจีนชอบค่ะคนจีนชอบคนไทยแล้วก็ชอบสินค้าไทย
คือขอให้เป็นของไทยแล้วถ้ายิ่งดีด้วยเขายิ่งใช่กันเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
power bank อะค่ะพนักงานหรือยังไงไหมคะ
เขาบีบมาค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
ไม่แต่น่าเชื่อถือมากเลยนะเพราะว่าที่เปลี่ยนตัดสินใจเปลี่ยนมาก็เพราะว่าเฮ้ยหนึ่งแกงคั่วนี่อยากกินกับสองคือเฮ้ยเราจำได้ว่าแมตช์แรกอะจำเขาได้เลยว่าเราก็เชื่อเขาเพราะเป็นคนที่น่าเชื่อถือ
เขาเป็นประธานบริษัทเขาเลยพูดน่าเชื่อถือไง
ก็เป็นผลิตภัณฑ์เจ้านาง
ค่ะ
ยังมาเล่นกับเราด้วยนะสนุกสนานให้พวกเราอำนะครับขอบคุณครับจังครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ว่าแกลม
อีก็ยอมปะ
อีก็ยอมเผื่อจะได้คัดเอาหนึ่งแถวๆวนไปอนุสาวรีย์ชัยเห็นว่าปางขึ้นมาต้อง2-3 ปีแล้ว
นี่
เปลี่ยนเป็นปองดูไหม
แต่ปางดูดีกว่า
หรือเปลี่ยนเป็นปิงดีครับ
ก็ดูดีนะ
ก็ดูดีกว่าอยู่ดี โอเคโอเคเดี๋ยวกินโต๊ะอีเหมือนเดิมอ่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณก่อนนะเชฟตัวจริงของเราทั้งสองท่านครับเชฟหญิงเชฟนัทครับ ขอบคุณเชฟตัวปลอมหนึ่งเดียวของเรานะครับเชฟจังครับผม ขอบคุณนักชิมของเราทั้ง5ท่าน หมดเวลาจองโต๊ะแล้วครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาจองโต๊ะกันใหม่ทุกวันศุกร์ 20:05 น.โต๊ะนี้มีจองสวัสดีครับ
โต๊ะนี้มีจองวันศุกร์หน้าพบกับแก๊งนักชิมตัวตึงสุดฮอต
ถ้าหนูร้องแล้วพี่ต้องร้องต่อนะ
ได้ก็นางเอกเหมือนกันนะ นางเอก
โทษนะฮะนางเอกนี่อันนี้ มือหรือแง่งขิง
ตายแล้วตายแล้วดูพี่ตุ้ยเล่นอะไรก็ไม่รู้
ที่ต้องมาจับผิดเชฟมากเสน่ห์เหล่านี้และเมนูอาหารไทยที่หาทานได้ยาก
เมนูล่าเตียง
เดี๋ยว
อะไรฮะ
กระพริบตาบ้าง ไม่ใช่จะมองแต่เขา
คือกำลังจับผิดอยู่กำลังจับผิดอยู่
สไตล์นี้ชอบเหรอ
โอเคน่ากินค่ะ
ยังไม่ได้
เปิด
เลย เอานึกว่าเปิดแล้ว
ยัง
แกงลันจวนค่ะ
แล้วคุณเคยตำน้ำพริกกะปิไหมฮะ
เคยบ้างค่ะ
ส่วนผสมมีอะไรฮะ
ก็จะมีกะปินะคะมีพริกมีพริกขี้หนูส่วนใหญ่ที่บ้านก็คือปลูกเองด้วย
พริกขี้หนูสวนหรือ
พริกขี้หนูสวนค่ะ
เป็นสวนอะไรฮะสวนลุมสวนจตุจักร
สวนอารี
สวนอารี
เพราะว่าอารีสัมพันธ์
อารีสะพานควาย
Location
มาดูเมนูที่นำมาคือ
เมนูนี้คือ
ต้มข่า ปูไข่
เฮ้ยต้มไข่ปูไข่ไม่ ไข่ปูปูไข่เฮ้ยต้มข่าปูไข่ครับ
ถูกแล้ว
นักชิมคนไหนจะได้ทานเมนูโต๊ะอร่อยสัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ
Who is my chef? Who is my chef?